ขณะนี้นะคะทั่วโลกกำลังหวาดผวากับการก่อการร้ายค่ะเพียงแค่สัปดาห์เดียวมีสามประเทศถูกโจมตีไปแล้วหลายฝ่ายก็เชื่อนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของกลุ่ม ไอ เอส
ค่ะและกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียก็เป็นประเทศล่าสุดที่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตตำรวจสามนายและมีผู้บาดเจ็บอีกห้ารายค่ะหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุวางระเบิดพีชีพสองครั้งซ้อนถล่มสถานีขนส่งแห่งหนึ่งในกรุงจาการ์ตาทางการอินโดนีเซียเชื่อว่าเหตุระเบิดครั้งนี้ไปเชื่อมโยงกับกลุ่ม
ค่ะ
ไอ เอส และตั้งข้อสังเกตว่ามือบึ้มนั้นอาจจะมีแรงจูงใจจากเหตุระเบิดพีชีพที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษด้วยค่ะความคืบหน้าของเหตุระเบิดฆ่าตัวตายครั้งนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอินโดนีเซียนายอาวีเชนโยโนบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่กลุ่มนี้จะเกี่ยวข้องกับกลุ่ม ไอ เอส นะคะโดยมี ไอ เอส อยู่เบื้องหลังและต้องสอบสวนเพิ่มเติมว่าเป็นฝีมือของเครือข่ายก่อการร้ายข้ามชาติหรือไม่นอกจากนี้อาวุธที่คนร้ายใช้ยังเป็นระเบิดหม้อความดันคล้ายกับที่ใช้โจมตีที่เมืองบันดุงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เหตุการณ์ครั้งนั้นตำรวจเชื่อว่าคนร้ายที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมไปอาจมาจากเครือข่ายก่อการร้ายของ ไอ เอส ค่ะและเหตุที่คนร้ายก่อเหตุครั้งล่าสุดเนี่ยอาจจะมีแรงบันดาลใจมาจากเหตุระเบิดฆ่าตัวตายในเมืองแมนเชสเตอร์ของประเทศอังกฤษรวมถึงมีกลุ่มติดอาวุธที่ก่อเหตุในเมืองมาราวีของฟิลิปปินส์ด้วยตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะบอกว่ามือระเบิดฆ่าตัวตายทั้งสองคนอาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกับกลุ่มจามาอันซอรุตดาวเลาะซึ่งเป็นองค์กรที่ร่วมถูกสหรัฐขึ้นบัญชีก่อการร้ายและคาดว่ามีชาวอินโดนีเซียที่ฝักใฝ่ ไอ เอส เข้าเป็นสมาชิกหลายร้อยคนค่ะ
ส่วนท่าทีของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์นะคะก็บอกว่าขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกค่ะเนื่องจากใกล้เข้าสู่เดือนรอมฎอนช่วงเวลาแห่งการถือศีลอดของชาวมุสลิมแล้วคือถ้าย้อนไปดูเหตุการณ์ความรุนแรงในอินโดนีเซียในช่วง สิบเจ็ด เดือนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเคยถูกโจมตีหลายครั้งจริงๆค่ะอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องสนใจกันเพราะว่าคนไทยที่อยู่ในอินโดนีเซียนะคะ
ค่ะ
สำคัญคือพยายามติดตามข่าวสารจากทางการอินโดนีเซียและทางเอกอัครราชทูตด้วยค่ะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทางฟิลิปปินส์นะคะความคืบหน้าที่กลุ่มติดอาวุธมอลเต้บุกยึดเมืองมาราวีทางตอนใต้แล้วก็เปิดฉากยิงปะทะกับตำรวจทหารเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็มีความคืบหน้านะคุณนลินทร์
ส่วน ค่ะ ค่ะล่าสุดกองทัพนะคะเขาก็ระดมกำลังทหารและสรรพวุธที่รวมถึงเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ยานยนต์หุ้มเกราะจำนวนมากนะคะเข้าสู่พื้นที่แล้วก็มีการปะทะกันอยู่อย่างต่อเนื่องทั้งเสียงปืนจากการสู้รบระหว่างทหารกับกลุ่มมอเต้นี่แหละค่ะยุทธวิธีที่กองทัพใช้ทิ้งระเบิดทางอากาศอย่างแม่นยำลงไปพื้นที่เป้าหมายเลยก็คาดว่ามีนักรบกบดานอยู่มากถึง สี่สิบ คนในจุดนั้นนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการแจ้งเตือนไปถึงประชาชนที่อยู่ในเมืองมาราวีให้ออกจากพื้นที่แล้วเพื่อความปลอดภัยหรือไม่ก็ขอให้อยู่แต่ในที่อาศัยเท่านั้นค่ะขณะที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้ก็ประกาศใช้กฎอัยการศึกกลุ่มทั้งเกาะมินดาวเนาแล้วเป็นเวลาเบื้องต้น สามสิบ วันและขู่ว่าหากจำเป็นต้องการต้องใช้มาตรการความรุนแรงก็จะจำเป็นต้องใช้นะคุณนลินทร์
ผู้เสียชีวิตจากเหตุนี้นะคะอย่างน้อยคือ ยี่สิบเอ็ด คนมีทั้งทหารตำรวจแล้วก็กลุ่มที่ก่อการร้ายด้วยเจ้าหน้าที่เขาก็ไปประเมินว่ายังเหลือนักรบมอเต้อยู่ในพื้นที่ ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ คน ทางด้านของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมะนิลาก็โพสต์ผ่าน Facebook ค่ะ บอกว่ายังไม่พบข้อมูลว่ามีคนไทยพำนักอยู่ในเมืองมาราวีค่ะ
ภัยก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะคะจะเห็นได้ชัดเจนเลยช่วงนี้เริ่มรุกคืบเข้ามาในประเทศที่อยู่ใกล้กับไทยมากขึ้นทั้งทางฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียด้วยทำให้อาจจะตั้งสมมติฐานได้ว่าปัญหาการก่อการร้ายไม่ได้อยู่ไกลตัวคนไทยอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการเตรียมการรับมือคือสิ่งที่สำคัญที่สุด